โอ้โหตายแล้วดูพี่ก็น่ารักใจดี
เดี๋ยวให้น้องสละให้น้องสละ
น้องเขาเข้ามา เล่นพี่ก็ไม่หวงเลย เป็นพี่ที่น่ารักจริงๆ อย่างนี้สุดยอดเลยป้าต้อง มีของรางวัลให้ละ เอาเป่าเป้ออกมาเป่าเป้ออกมาให้พี่เขาเล่น มา
คะอะไร
ขอบคุณนะคะ ป้ากระแตที่ส่งมาให้หนูนะคะ
ขอบคุณไหว้สวยค่ะพี่
พรุ่งนี้มันจะเป็นผีเสื้อแล้วค่ะ
ขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณไหว้
ตัวไหนมันใกล้จะคลอดแล้วพี่บีหนู
ไหนดูสิ ดักแด้นะป้ากระแตกับ พ่อขาส่งมาให้ขอบคุณไหว้สวยก่อนลูกโอ้เป้ลูกสนใจดักแด้ไหม
สนใจขนมค่ะ
คนนี้สนใจขนมอย่างเดียวเดินหนี
ไปเยมา
ขี่เป็นแล้วมาอ่ะเป่าเป้มาให้เป่าเป้เข้ามาก่อนเอาเป่าเป้ลองดูก่อนสิลองมา
ไปจ้าไป
โอเคเก่งเก่งเก่ง
ไม่ต้องตรงมือไม่ต้องตรงมือแม่จ้าจับไว้ค่ะเดี๋ยวตก
มาจับไว้จับไว้อ่ะ
ตกข้างๆนะ
ค่อยๆไถมาไถมา
หนูเคยนั่งจักรยานตกแล้วนะ
เหรอ
ก็หน้าแบงตรงมือไป
เห็นไหมพี่สอนน้องเก่งเห็นไหมคะ
ไปไป
จุย ชนเลย ตุย
เก่ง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 อ่ะ
พี่ยา
ไป
ไปละ
เอาเราพี่เปาไปแล้วนะ
นี่อย่างนี้อย่างนี้ไปอย่างนี้อ่ะเอาขาขึ้นมาตรงนี้เอาขาเดี๋ยวอย่าเฉียวน้องจ้ะเธอ